romc คลิปนี้เราจะมาพูดถึง เจ็ด ข้อที่ผมได้ไปเจอในเซิร์ฟเวอร์ test มาครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนจะไปดู เจ็ด ข้อในเซิร์ฟเวอร์ test นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูโพสต์ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นคำถามที่หลายๆคนถามหากันมานะครับผมก็คือ มาส สอง มาเมื่อไหร่ครับนะ ตอนนี้ทางเกมได้ออกมาโพสต์แล้วนะผมว่า Master Skill ชุดที่ สอง คาดว่าจะเปิดตัวหลังการอัปเดตช่วงปลายเดือนมิถุนายน นั่นเองนะครับผมก็คือสิ้นเดือนมิถุนาเนี่ยเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็การมาของ มาส สอง เนี่ยจะทำให้ หก วี หก ซีซั่นสอง เนี่ยถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปนะครับ จากเดิมเนี่ย หกหก ซีซั่นสอง เนี่ยจะมีการแข่งทัวร์นาเมนต์ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ก็ถูกเลื่อนออกไปเป็น สิบสอง กรกฎาคมนั่นเองนะครับ เพื่อให้มีเวลาวางแผนและฝึกซ้อมมากขึ้น ว่าง่ายๆครับว่า หกหก ซีซั่นนี้เนี่ยช่วงเก็บคะแนนเนี่ยเราก็จะยังคงเล่นเป็นแบบ master หนึ่งอยู่ แต่ว่ารอบที่เป็นรอบแข่งเนี่ยจะมี master สอง มาเกี่ยวข้องแล้วนั่นเองนะครับ เขาก็เลยเลื่อนออกไปเพื่อให้โอเคคนที่เข้ารอบเนี่ยได้มีเวลาฝึกซ้อมใช้ master สอง หรือฝึกกับทีมของเราอะไรประมาณนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวถ้างั้นเราไปดูในเซิร์ฟ test กันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ test นั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่งข้อแรกเลยนะครับที่ผมเจอมาเนี่ยก็คือเรื่องของ Master Skill สอง เนี่ยได้มีการเข้ามาให้เราทดสอบกันแล้วในเซิร์ฟเวอร์ test นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงการปรับสมดุลอาชีพด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะยังไม่ลง detail มากเนาะ ใครอยากดูแบบ detail เนี่ยก็สามารถไปดูย้อนหลังใน live stream ก็ได้ หรือว่าจะรอคลิปสรุปแบบชัดเจนอีกทีนึงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะก็ใครที่ได้ test เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ คุณก็จะได้ลองทดลองกับพวก Master Skill สอง อย่างเช่นผมเนี่ยอยากลอง Bard Dance มากนี่เห็นไหมอ่าก็จะสามารถที่จะมาลอง test ได้เกี่ยวกับ Mas สอง อะไรประมาณนี้นะคะ รวมถึงเรื่องของการปรับสมดุลนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น Bard Dance เหมือนกันแล้วกันนะ เออ ก็คือตอนนี้เราสามารถที่จะแบบเต้น Unlimit Cash นะครับ พร้อมกับเต้น skill เพนอะไรแบบนี้ได้แล้ว นี่ อ่า นี่ก็จะเป็นเรื่องการปรับสมดุลที่ตัวเกมเนี่ยเคยประกาศไว้เป็นรูปภาพที่เป็นแยก พี วี พี กับ พี วี อี ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้เนี่ยผมอาจจะทำสรุปแยกให้อีกทีหนึ่งว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างที่ถูกปรับสมดุลมาและปรับเป็น detail แบบไหนบ้างนั่นเองครับ เรื่องที่สองนะครับที่มีการเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ test นะครับก็คือไอ้กิจกรรมปลาทองเนี่ยแหละครับ ซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ตัว patch note กับตัวรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันในเรื่องของจำนวนนั่นเองนะครับแต่ของรางวัลเนี่ยมันจะเหมือนกันนะอ่าอย่างอันเนี้ยสามสิบคะแนนนะครับได้ตัว Skyfire Shard หกสิบแปดคะแนนได้ตัวหมีเอาไป นั่งรถเข็นอะไรกันได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ยจะได้เป็นใบตีบวกประดับสิบสองนะครับสามร้อยยี่สิบแปดเนี่ยจะได้เป็นหมีอันนี้นะฮะอ่าแล้วก็หกร้อยสี่สิบแปดจะเป็นการ์ด เอ็ม วี พี ที่มี Miss Test มี Drake แล้วก็มี Golden Thief Bug นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะมีของรางวัลแบบเป็น Mileage ทั้งเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าดูจาก patch note นะครับที่ผมเคยได้สรุปไว้แล้วเนี่ยจำนวนปลาตรงเนี้ยครับมันไม่เหมือนกันกับใน patch note ซะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูของจริงในวันที่เก้าแล้วกันนะผมว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนให้ตรงกับ patch note หรือเปล่าหรือว่าเป็น patch note เองที่มันเขียนผิดนั่นเองเนาะอ่าและกิจกรรมเนี่ยครับมันยังไม่ได้หมดนะครับมันก็จะมีในส่วนของหน้านี้ด้วยนะก็จะมีแบบให้เราเนี่ยไปลง Oracle นะครับอ่าลง Oracle แล้วเราก็จะได้เป็นพวกปลาแห้งนะครับที่เอาไปใช้ในกิจเมื่อกี้แล้วก็ได้เหรียญด้วยนะครับและในหน้านี้เจ้าตัวเหรียญตัวเนี้ยเราสามารถซื้อได้แบบ unlimit เลยคุณจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เซนนีที่คุณมีนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการที่เอาหมีรถเข็นเนี่ยมาแลกนะแบบเอาตัวเล็กมาแลกเป็นตัวกลางเอาตัวกลางสองตัวมาแลกเป็นตัวสีทองอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับพวกแฟชั่นต่างๆเนาะหลายคนไปดูเซิร์ฟเวอร์จีนมาว่าเฮ้ยโอ้โหแฟร์มันจะขายกันเยอะเลยหรือเปล่านะครับในเซิร์ฟเวอร์ test นี้นะฮะต้องบอกว่า แฟชั่นนะครับที่มีในเซิร์ฟ global เนี่ยมันก็จะเป็นแฟร์เก่าๆที่ อ่ามีตั้งแต่ตอนเกมเปิดนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีสอดแทรกเข้ามาเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์จีนนะของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยคือเขาก็เปิดมานานแล้วใช่ไหมอ่าเขาก็จะมีแบบ แฟร์เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยมันก็จะมีแค่แบบประมาณเนี้ยเออมีแค่จักรยานมีแค่ปีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีพวกแพ็คที่แบบว่าได้เป็น playing card อ่าได้เป็น no land นะครับได้เป็นตัวที่อัพทรงจำนะฮะหรือได้เป็นพวกเฟืองทองอะไรอย่างงี้นะครับแฟร์ที่มีให้แลกมีอะไรบ้างนี่ผมจะพามาดูถ้าเป็นแฟร์ระดับสูงนะครับก็จะมีปีกมีจักรยานนะครับอ่าถ้าเป็นแฟชั่นที่เป็นชุดนะครับก็จะมีชุดสามตัวนี้ก็ผ่านมาสามเดือนก็มีสามชุดนี้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีพวกหมวกระดับแบบทั่วไปอันนี้หมวกแบบถูกๆอ่ะอ่าก็จะมาขายแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกหลังดาบอ่าเนี่ยใครที่พลาดหลังดาบไปเนี่ยคุณก็สามารถมาแลกได้นะครับผมหมวกมังกรอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็หมวกระดับ เอส อาร์ เนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเลยก็จะเป็นแฟชั่นที่ เคยมีขายมาตั้งแต่เกมเปิดสำหรับคนที่แฟชั่นเก็บมาครบอยู่แล้วตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเสียเงินเยอะมากกับกิจกรรมตรงนี้ก็ได้ครับเรื่องที่สามนะครับที่เราได้ค้นพบในเซิร์ฟเวอร์ test นะครับก็คือแมปทะเลสาบอเวจีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแมปใหม่ที่เรียกว่า Abyss Lake ก็ว่าได้นะครับแมปนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่ให้เราเล่นนะครับมีมอนมีบอสต่างๆนะครับมีระบบใหม่ต่างๆเนี่ยให้เราได้แบบว่าสำรวจโลกนะครับของตัว ทะเลสาบอเวจีตรงนี้กันได้เลยนะครับก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้ามาพร้อม master สองหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องเลเวลเนี่ยไม่ได้ขยายเพิ่มเติมนะมีแค่แมปใหม่มอนใหม่มีบอสใหม่เข้ามานะครับแล้วก็การมาของแมปนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมตัวนี้ครับเพิ่มเข้ามาเนาะเวลาเราทำ quest ไปต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ไปเป็นพวก อี เอ็กซ์ พี เป็นพวกเงินเป็นพวก Eden Coin เป็นพวกดอกเหลืองอะไรแบบนี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นเรื่องที่สามนะครับที่ผมได้เจอในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับและแน่นอนครับเรื่องที่สี่นะครับพอเจ้าแมปทะเลสาบอเวจีมานะครับก็จะต้องมีระบบสืบทอด skill นะฮะอ่าซึ่งระบบสืบทอด skill เนี่ยก็คือระบบที่ผมเคยทำคลิปไปนะก็คือการยืม skill จากอาชีพอื่นนั่นเองนะครับก็มาเหมือนกับที่ผมเคยทำคลิปรีวิวในเซิร์ฟจีนเป๊ะๆเลยนะครับผมนี่สามารถมาทดลองใช้กันได้แล้วในเซิร์ฟเวอร์ test ตอนนี้เลยนะครับระบบเหมือนกันเป๊ะครับเหมือนก๊อปกันมาเลยนะครับ skill ต่างๆที่มีเคซี่วงเคซี่วีชุบบาดแดนนะครับ Exceed Break เอาไปให้พารานะครับหรือ Duple Light อะไรพวกเนี้ยก็มีให้เราทดลองใช้แล้วในเซิร์ฟเวอร์ test ครับก็เป็นไปได้อาจจะอัพมาพร้อมมาสองก็ว่าได้ครับเรื่องที่ห้าที่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือเรื่องของการ์ดบอส เอ็ม วี พี นั่นเองนะครับ patch นี้นะครับที่ผมสังเกตได้เนี่ยก็คือการ์ดบอส เอ็ม วี พี เนี่ยต่อไปนี้นะครับจะไม่สามารถย่อยแล้วเป็นแกรมคริสตัลได้แล้วนะฮะปกติเราย่อยการ์ดมินิเนี่ยเราจะได้แกรมคริสตัลหนึ่งอันย่อย เอ็ม วี พี จะได้แกรมคริสตัลสองอันใช่ไหมแต่ patch นี้เนี่ยการ์ดบอสจะย่อยได้เป็นแรมคริสตัลแล้วนะฮะอ่ามันจะเป็นแกนผลึกของแรมนะครับซึ่งตัวนี้ครับมันจะเป็นไอเทมใหม่นะครับในการใช้บวกการ์ดนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จำนวนแรมคริสตัลที่เราจะได้จากการย่อยการ์ด เอ็ม วี พี เนี่ยขึ้นอยู่กับราคาการ์ดด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นแมงทองเนี่ยจะย่อยได้ทีละสามอันนะครับถ้าเป็นสปาชายได้สามอันถ้าเป็นเวสแลนด์ลอร์ดนะฮะอ่าเดี๋ยวดูเวสแลนด์ลอร์ดเวสแลนด์ลอร์ดได้หนึ่งอันอะไรแบบนี้นะครับอ่าหรือถ้าเป็นการ์ดบอสธนาทอสเฟียอย่างเงี้ยจะย่อยได้สองอันมูนไลท์มิดเทสจะได้อย่างละสามอันประมาณนี้นะฮะอ่ะแล้วถามว่าเอ้ยไอแรมคริสตัลเนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรครับแรมคริสตัลเนี่ยมันก็จะเอามาใช้กับระบบใหม่นะครับอัปเกรดการ์ดครับผมอ่าเป็นระบบที่เราจะสามารถตีบวกการ์ดขึ้นมาได้นะครับแต่ตีบวกนี้ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรนะแต่ถ้าเกิดคุณจ่ายครบคุณก็บวกขึ้นไปได้เลยนะครับผมอ่าโดยที่เวลาเราจะบวกการ์ดแต่ละใบเนี่ยเราจะต้องใช้แรมคริสตัลนั่นเองนะถ้าเกิดจากบวกศูนย์ไปบวกหนึ่งเนี่ยผมได้ test กับการ์ดมูนไลท์แล้วเนี่ยมันจะใช้อยู่ที่สามแรมคริสตัลนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนี้แล้วกันปุ๊บนี่อันนี้คือตอนที่ผมกำลังจะอัพการ์ดมูนไลท์ของผมจากบวกศูนย์ไปบวกหนึ่งเห็นไหมฮะว่ามันจะใช้สามแรมคริสตัลนะครับแต่ความพีคก็คือนี่ฮะ ตอนที่จะขึ้นจากบวกหนึ่งไปบวกสองเนี่ย มันจะใช้แรมคริสตัลสี่อันไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่มันใช้การ์ด Moonlight Flower ดาวอีกหนึ่งใบด้วยนะครับ ในการอัพขึ้นจากบวกหนึ่งไปบวกสองนั่นเองนะครับ แล้วเรายังไม่รู้นะว่าบวกสองไปบวกสามเนี่ยจะต้องใช้การ์ดเพิ่มอีกกี่ใบนะครับ หรือจะใช้หินเพิ่มอีกเท่าไหร่นั่นเองนะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่หลายๆคนแบบ เออเซ็งนะฮะ อ่า เพราะว่าการที่เราบวกการ์ดเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้ค่าความสามารถของการ์ดเนี่ยมันโหดขึ้นนะครับ อย่างเช่น Moonlight เนี่ยจากบวกศูนย์เนี่ยวิ่งเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกหนึ่งเนี่ยจะวิ่งเร็ว สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่เห็นในเซิร์ฟเวอร์จีนนะบวกห้าเนี่ยจะเพิ่มวิ่งเร็วเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า หรือไอ้การ์ดซอสเนี่ยจาก skill damage ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกห้าเนี่ยก็จะได้ skill damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ไอตัวโจเอลเนี่ยจากที่ normal attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกห้าจะได้ normal attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ หรือเอ็ดก้าอย่างเงี้ยครับ เอ็ดก้าดาวเนี่ยจากปกติเนี่ย max เอช พี จะติดลบสิบเวลาใส่ใช่ไหม แต่ถ้าทำบวกห้าได้กลายเป็นว่า max เอช พี จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แทน หรือแคทเทอรีนาอย่างเงี้ยครับ จาก M Pen แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกห้าได้ก็จะได้ M Pen สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะโหดกว่าการ์ดบาร์ที่เรามีซะอีกนะฮะ ซึ่งใน patch แรกเนี่ยผมก็เห็นอยู่ ห้า ใบนะครับ ก็คือ Moonlight เอ็ดการ์ โจเอล ซอส แล้วก็คาเทอรีนานะครับ อนาคตเดาว่าถ้าเขาเอาระบบนี้เข้ามาเนี่ยก็คงจะมีการ์ดใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อาจจะมีแมงทองบวกห้ากันเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อาจจะมี เอ่อการ์ดอื่นๆ มายาสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยบวกห้าหรือเปล่า อันนี้ก็ลองไปมโนกันดูแล้วกันนะครับ เรื่องที่หกนะครับที่ผมได้ค้นพบใน Server Test เนี่ยก็คือเรื่องของการอัพขั้นอุปกรณ์อาวุธม่วงนั่นเองนะครับ คือตอนนี้ครับอาวุธม่วงแต่ละอันใน Server Test เนี่ยมันจะสามารถอัพขั้นเพิ่มไปได้อีกประมาณ สาม ขั้นนะครับ โดยที่แต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็นพวก Attack M Attack หรืออาจจะมีค่า Stat อะไรประมาณนี้ ยกตัวอย่างแซ่ Secret Whip ตัวนี้ก็สามารถที่จะอัพขั้นได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะทำขั้นม่วงไปแล้วก็อัพเพิ่ม Attack ไปได้อีกนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกกระบอง Slash นะครับ อย่างนี้อ่าก็สามารถที่จะอัพขั้นขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่เท่าที่เทียบเทียบดูแล้วนะครับ เหมือนกับว่าการอัพขั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยต่างกันมากเห็นไหมฮะ อย่างแส้กับตัวของกระบองเนี่ยเห็นไหมก็จะเพิ่ม Attack สิบสอง เหมือนกันอ่าเพิ่ม Attack สิบสาม เหมือนกันในแถวที่สองนะฮะ แล้วก็แถวที่สามก็เพิ่มสี่เพิ่ม Int เหมือนกัน หรือจะเป็นคาถาตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่ามันอัพขั้นแล้วมันเพิ่มเหมือนกันเลย ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะทำแบบนี้จริงๆ หรือว่ามันยังเป็นบั๊กอยู่นั่นเองครับ อีกหนึ่งอันนะครับที่ค้นพบมาใน Server Test นะครับ ก็คือเรื่องของ Dungeon นะครับ Dungeon ความทรงจำนะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัวดวงตาแห่งวิญญาณ drop แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ทำตัวความทรงจำแถวที่สี่นั่นเองนะฮะ ก็อีกไม่นานเนี่ยคงจะมาในบ้านเรานะครับ แล้วก็หอคอยดวงดาวใน เซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยก็เป็นซีซั่นสี่แล้ว อารมณ์เหมือนกับว่าในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่นำตัวเซิร์ฟเวอร์ปกติอยู่ประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับผมอ่ะความทรงจำเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ามีตัวนี้มาแล้วนะฮะก็สามารถที่จะไปทำแถว สี่ ได้นะฮะอ่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราจะเสียตังค์กันนั่นเองครับครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมไปเจอในเซิร์ฟเวอร์ test ใน Day วันมานะครับผม เจ็ด ข้อนะฮะเพื่อนๆมีอะไรสงสัยตรงไหนบ้างลองคอมเมนต์มาถามกันได้เลย หรืออยากจะแสดงความคิดเห็นในคอนเทนต์ไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะว่าชอบหรือเปล่าระบบตีบวกการ์ดชอบหรือเปล่าระบบยืม skill หรือว่าชอบหรือเปล่าครับการที่มีการปรับสมดุลอะไรต่างๆมานั่นเองนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว romc Classic นะครับชื่นชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Junqko ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ